อะสวัสดีครับทุกคนครับ ไปดูทางนู้นเขาทำอะไรกัน เสียงเจ้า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 เลย
จมเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอานี่เลยเนาะ
เข้าจมเด้อ
เอาหากมันตรงไว้เนาะ
โอ้คนพากันเก็บผักบุ้งตัวละพี่น้อง
มาทำแม่พ่อใหญ่มานะ
ลงแม่ลงแม่เพิ่นบอกว่ายูทูบเบอร์บ่กันเก็บลงกันเทื่อเห็นบ่
แม่นบ่เดี๋ยวไปเอิดหมูมาก่อนสนะ
พับขาส่งเด้อ
อืมตุ้มตามตุ้มตามมานี่เร็ว มานี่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 ลุงจิมมี่มานี่มานี่มานี่เอา
ไปเลยมันเอาใส่
เอาเขาพากันเก็บยอดผักบุ้งพี่น้อง
มังนี้เต็มกระมังนี้ก็หยุดได้เลย มันติดที่ต้ม
เออ ตามมาตามมา
ลอยลอยกระทงลอยลอยโอ้ยลอยกะละมัง
ลอยลอยกระเทย
เอาเฮ้ยมันมีอยู่เสียดายเมื่อกี้ไม่ชวนพี่นิฟฟี่เนาะ
เพิ่นไปแล้ว นี่โอ้หากมันปรุงเร็วเนาะ เออ โอ้ข่อยขึ้นยางยากขนาดนี้
โอ้ผัดเพิ่นเห็นผักบุ้งในสาเพิ่นก็สิว่าโอ้ยผักบุ้งสามหนุ่ม
เออ
โอ้ยสี่หนุ่มพี่มานะพร้อม
สิไปได้แล้วไหม
คอยพร้อมบ่อ่าสัตว์อาจจะคอย
พุ่นพุ่นพุ่นมองพุ่นไฟหลายพุ่น
สิผ้า
เอามาเอามากล่องน้ำมาพี่
นี่เขียว
เอาไปมองมันหลายๆ
เอะอะ
ดึงเอามันหมด
เบิ่งไอ้เด้อ
ลงโลด
เอ้าได้บ่ได้พี่น้อง
มันสิเห็นใคร
เอาหือแล้วเอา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 หือขาแล้วเอา
มันสิเห็นใคร
อ๋อขาวข่อยคือขาวแท้
บ่ได้เอากางเกง แต่บ่ได้เอากางเกงขาสั้นมามื้อนี้เอาขาบะขาขาเดฟมาทุกคน โอ้ยเหนื่อย
ป้าเจ้ากล้าทุ่มเทขนาดนั้นพี่น้อง เปียกหมดแล้วเอาพี่มานาลงไป
นะครับลงมาแล้วนะครับเก็บผักบุ้งเนาะ
อ่าพี่มานาก็ลงน้ำ
ระวังอุ้ยใส่แว่นตาดำอีกพี่น้องเอ้ย
มันสิตกน้ำด้วยนั่นแว่นตา
กันแดดกันแดด
จักแดกจักอยู่ไส
พี่มานาก็ลงน้ำแล้วนะคะนะ เรามาลุ้นกันว่าหนึ่งในสี่ใครจะเป็นผู้โชคดีโดนปลิงจับ
ปานว่าดำนะเนาะ
ลกก้าลกก้า
อ๋อซ่อมเนาะซ่อมโลกา
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
พี่มานา
ครับ
คุณน่ะ ไปทางหมูพุ่น
ไปน้ำเขาคุณแม่มันจังได้เข้ากล้องน้ำกันนั่น
เออมาจังได้เข้ากล้องน้ำกัน
หันตูดมาทั้งพี่ว่าผู้ใดตูดไง
โอ้ ทายเบิ่งดากกันตัวนี้
ผู้ใดกางเกงขาดก็สิออก ให้เห็นเบิดเลย
ระวังกางเกงขาดดากเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ขาดดากแต่มันสิหลุดดาก
มันสิรุดดากบ่
อะก็จะเก็บเป็นไปทีละจุ่มทีละจุ่มนะคะ มันจะได้แปลนเป็นหม่องหม่อง
สะเลาสะเลาขี้ดินออกในเด้อพี่น้อง
จังบนักเนาะ
มันจังบ่หนักกะมังหั่นน่ะ
แล้วมันสินัก แล้วพยอดลงสา สินักมันสินัก แล้วตอนนี้มันกระนักเกือบพออยู่
บักคักเนาะป่านเรือไหม
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงสกลก็ขายหอย เอาลอยไปแล้ว
สายแดงมาเก็บผักบุ้งขึ้นเมื่อยเดี๋ยววะ
ที่จริงน่าจะเก็บแต่ใกล้ไปไกลเว้ย
เนาะ
นี่ไปเก็บแต่ไกลมาใกล้
เอากระจังสันละเนาะว้าวมันหมื่น
เกือบไปแล้ว
มาหามบัดนี้
อยากอาบก็อาบ
มาหามกระมังไปเทลงพี่น้องมันสิยังไงบ่เพราะว่าย่านปลากินเบิดไหม
มาพี่มาหน้ามา
เอาเอา
ข้าวยก
นี่ครับ
พี่มานาเก็บกองรอ
ครับ เอาไปปล่อยลงสระเนาะ
จ้า
อ่า
เออเอาไปปล่อยไปซ้อมเพื่อนปล่อยกันอ่ะพี่น้องแค่พี่น้องมันเออไปน้ำกันมา
เอาไปซ้ำไปน้ำกันไปน้ำกัน อ่ะ
เออ
เอาสิปล่อยพักบุ้งไว้พี่น้องเอ้ยมันคักนี่
ปล่อยผักบุ้งครับผมโอ้โหโอ้โหแม่
ไปเบิ่งเพิ่นปล่อยผักบุ้งลงสระครับพี่น้อง
ปลามาปล่อยพักบุ้งลงอยู่พักบุ้งเจ้าทั้งหมดป่ะเนี่ย
เอ้ยของข่อยแล้วเว้ยอย่ายายกันอย่ายายกันอย่ายาย
ปล่อยตั้งแต่วันนี้คือคืออันได้
จับโยนจับโยนจับโยนลงใหญ่
ก็
เด็กพี่นา
เออจับ
เป็น
โยนนี่แล้วนั่นลาว
ใหญ่ไป
บรรยากาศนะเก็บผักบุ้งลงสระนะทุกคนนี
เขาจะได้เห็นในสาว่าเออเป็นผักบุ้งสร้างพงผักบุ้งพี่มานาเนี่ยที่ข้าว
่ นี่โยนไปด้วยนะครับทุกคน
เห็นในสาก็ได้
ให้มันให้มันโป่งเนาะให้มันแตกหนอแตกยอดนะฮะจะได้เป็นอาหารของปลาด้วยนะครับ
อืม
ปลากินพืชก็มีนะในสระเนี่ย
ไปไปเก็บอีกกูเปล่า
อ่ะหมดแล้วฮะ
หมดแล้วเอาคือปล่อยตอนโลกก็คือโดนแถวบัดปล่อยบัดคือเบิ
เออ
เออ
ดไว้แถววันนี้
เอาตัวหน้ามึงดูเก่า เนาะกระเป๋าอยู่ เดี๋ยวโทรศัพท์ ใจเย็น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาสิได้เครื่องใหม่
ไหว
ไปเก็บอีกเถอะ
บ่แล้ว เจ้าจะซื้อให้ใหม่ปะ บ่แล้ว
คุณน่ะคุณน่ะ
แต่เงี้ยสิกิน
บ่เป็นหยังบ่ไปอยู่ผู้บ่มีกันอันโทรศัพท์คุณน่ะ
มันสิถึกไหมมันสิถึกไหมอีกกระมังหนึงพี่มาดาเก็บอีกกระมังหนึง
อ้าวนี่ เอาอีกกระมังหนึ่งเนาะเออเออช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
หนึ่งสอง
เก็บอีกกระมังหนึ่ง
ประมาณ
มาอีกกระมังหนึงนะ ไป
ครับผม
อีกกระมังหนึง
เมื่อยแล้วครับผม
แต่มันวานวานๆเกือบทั่วสะ
หยดลงไปเลย หยดลงไปเลย
เอาขี่ไปนี่
หนึ่งสอง
เอาผู้ใดมาขี่ใส่
ก้าวตัวขี่ไก่
อ๋อ
เอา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 
ยกคลิปเลยแล้วใจเย็น
หิน
หินลงขี่ตะกอนเด้อเอาเรื่องขาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ นี่นะครับ ครับกุ้งครับโอ้หลายอยู่ด้วยครับผมเนาะอันนี้ก็เอาไปไปเป็นหาหน้าป่านะครับผมเนาะ
ๆเดี๋ยวมาแล้วโอ้โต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 
เกือบแม่นได้ช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย้
โอ
เอาพี่มาหน้ากับลงมาเด้อพี่มาหน้าเด้อเอาดิ
เอาอยู่
ครับผม
ก็พี่มานาให้ได้จักน้อยก็บ่เอาได้เดี๋ยวนี้
ตาม ตามสิทธิ์นะครับผมแอบดูขาขาวช่างพงนะครับผมเนาะ
พี่มานาบอกว่า กลัวคนอื่นได้เปรียบนะคะนะไม่อยากเอาเปรียบใคร
ทางพงอะ อันโซ่ขาขาวนะครับผม
ซ้อม
ก็มันก็จะเป็นต้นเล็ก
อืม
ๆ นะครับ ผมก็พักบุ้งกับต้นน้อยๆทั้งเฮ็ดทั้งจมเหรอวะงานนี่เอาเพราะว่าเพิ่นจมว่าเฮาบ่เฮ็ดให้นะ
อืม
เฮาก็เลยเฮ็ดให้เก็บให้ซะมื้อนี้
ก็สิจมขึ้นขึ้น
อ่ามื้อนี้พวกแก้วพักผ่อนแม่นบ่
อืม
เออข่อยสิเก็บผักบุ้ง
โอ้ยบ่พักผ่อน
อืม
บ่อยากเฮ็ดงาน
เออพอหยังพอหยังจะอยากเฮ็ดงานพอหยัง
ลูกข่อยยังน้อย
ข่อยอยากได้เงิน
โอ้ย
ข่อยอยากได้เงิน
เอาเงิน้
โอ
ลูกข่อยยังน้อย
โอ้โอเคเนาะ
มันเกี่ยวหยังกันวะ
จักแล้ว
อ่ะ อยู่กันคนละมุมคนละแจ
เอางานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนั่นเด้
โอ
โอ้้
มีพี่มานานะคะพี่ชิด
นี่ครับผมก็เก็บผักบุ้ง
ช่างพงพี่เก้านะคะนะ
เจ้าพักผ่อนเป็นบ่มื้อนี้นะผมว่าข่อยบ่ได้พักผ่อนนะ
อืม
ข่อยเฮ็ดเวียกนะ
นี่นะครับ ก็เราเอาไปไว้ให้เป็นอาหารปลา แล้วก็เอาไว้เก็บกินนะครับ เอาไว้ในในอ่าสาน้ำนะครับผมเนาะ
เอาไว้
เอาไว้
เออ
กินกับตำมักคุ้ง
ในสาน้ำ
ต่อไปคลิปต่อไปเขาจะไปเก็บดอกบัว
เก็บดอกบัว
ฮะ เออเข้าไปเอาบัวมาปลูก
เอาบัวมาปลูก
เออ
เอาบัวมาลงนี่
แมน
ลงไปหนองเพิ่นนี่ก็ได้นี่
เดี๋ยว
เออ
อืม
ความคิดข่อยดีบ่
ดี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 
ดีดีดี
ไปเตรียมแล้วไปเอา
ไปไปไปในห้องพอแล้วไปเข้าไปเอาบัวมาปลูก
ไปโลดคอยสิท้ายให้ดอก
เอาบัวมาปลูกป่ะนี่
เอากระมังไปน้ำบ่
อืม
บัวละ
มันก็เปื้อนรถข่อยตัว
เนาะ
โอ้ย
เอาบัวมาปลูกเข้าป่ะนี่
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเดี๋ยวเราเราไปเอาบัวมาลงไว้นะครับผมเนาะอ่ะบัว บัวน่าจะเอาได้นะ น่าจะเป็นสาธารณะนะ
จักแล้ว
ได้อยู่ดอกเขาก็จะเอามาหลาย
จักอีหยังพี่น้องเอ้ยเถ่ามาแล้วทั้งเห็ดทั้ง
เอามาปลูกทุกต้นสองต้นนี่เนาะ
เออ
จม
อืม
มาเลยแม่
มาปลูกปุ๊บ
เออ
ไปไหมก้าว
จักว่ามันหนักนี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เจ็บตีน
โอ้ทั้งเก็บทั้งจมนะครับผมเนาะ
โอ้ย
ก็อันนี้หนุกหนานกันไปนะครับผมนะ
ก้าวบอกเก็บปีนนะพี่น้อง
ก็คือวันนี้เราไม่มีงานงานปูนงานก่อสร้างนะครับ
หินไหม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพระด้วย
อืม
ลุงพลป้าแตนก็พักผ่อนนะ
อ่า
เราก็เลยเอ่อมาเอาผักบุ้งนะ
อ๋อ
มาเอาผักบุ้งไปนะครับ ผมสืบเนื่องมาจากอันป้าแตนเราจมหมู่บ้านครับ
ปล่อยใส่สะ
ถึงหางมันสินเจนี่
ข่อยก็ได้สิจมนะครับ ทั้งเห็ดทั้งจมนะเจ้าหัวว่าขี่ตมมันเมื่อยย่างลูกขี่ตมมา
อืม
เจ้าย่างลูกขี่ตมมันเมื่อย
มันบอแมนมันบอแมนว่าเมื่อยลุยขี้ตมดอก
มาพี่มานาก็หอบขึ้นมา
ฮะเมื่อยเบาติ
ด้วย
ลงใส่สิเมื่อยเบาครับผมนะครับ ก็อันนี้เราเราก็มาทำเป็นแบบคอนเทนต์สนุกสนานครับผมทั้งเห็ด
อ่ะพี่นาพี่มา
เราไป
ทั้งจม
นาก็จะเหนื่อยหน่อย
ปล่อยผักบุ้งกันนะครับ
นะเพราะว่าเพิ่นจมมาเฮาบ่เฮ็ด
เหนื่อยเนาะ
เฮาก็เลยทั้งเฮ็ดทั้งจม
นะฮะปล่อยผักบุ้งกันเนาะ
นะ
ไป
ผู้ใดจมก็หาน่าจะฮู้โตนะครับนะบ่ต้องให้เว้าหยังหลายเด้อ
นี่ฮะ เพราะว่า
อืม เย้
ผักบุ้งเนี่ยถือว่าเป็นอาหารของปลาชั้นเลิศเลยนะทุกคน
เฮ็ดให้แล้ว
โดยเฉพาะ
เฮ็ดให้แล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้บนเราวันนี้เราว่างเราก็เลยทำครับผม
ปลา ที่กินพืชเนาะ
โอ้ที่เราเห็นดำๆอยู่ในน้ำนี่คือผักบุ้งที่
เมื่อวานนี้ก็ขุดหลุมนะครับคนละหลุมสสองหลุม นะครับร่วมด้วย
หนุ่มๆเขา
นี
ช่วยกัน
ไปเก็บมากัน
่
เอ่อหลุมหนึ่งก็สามคนสี่คนช่วยกันคนตามแรงนะครับ
นี่ฮะ
ผม
เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการปล่อยปลา
ผมว่านี่ผมบอกซื้อข่อยมากข่อยก็มากไป
ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ
ไปเครื่องหลุม แล้วก็ตักอีก
ปลาในปลานิลต่างๆเป็นปลากินพืช
ลุงพลเป็นคนสับ
เราเอาผักบุ้งมาปล่อย
ค่ะ
ให้มันโตเนาะ
ว้ายหัวเจ้าขี้ข้านเนาะ
ให้มันโต ถ้ามันโตก็
โอ้สร้างก่อ
เราก็
แมน
โอ้ก่อเรื่องก่อเล่าไปด้วยเนาะ
นะ
แมน
คือถ้าผักมันโตนะฮะ
อ๋อไม่ได้ขุดเพราะเราต้องก่ออิฐบล็อกเนาะ
มันก็จะขยายออกไปใช่ไหม ขยายออกไปแล้วก็ทีนี้
ช่างผมก็ก่ออิฐบล็อกเมื่อวาน
นะปลาก็จะได้กินผักบุ้งนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ผมมาจากอุดร ก็มาผมก็มาขุดด้วย
ที่เราปลูกไว้เนาะ มันก็จะยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็
แล้วก็ไม่แน่นะอนาคตข้างหน้า
พอ
ถ้ากอไผ่เหล่านี้นะฮะ
สาม มีคนมาขุดเยอะ
โตขึ้นนะ
มาทั้งลุงพลป้าแตน
องค์ปู่ประกิต
นะครับผม
ก่อสร้างเสร็จนะ ตรงนี้เป็นลานมาร์ค
ซอยเบียดซอยง่ายหลุมสองหลุมแบบ
ตรงนี้อาจจะเป็นจุดให้อาหารปลาก็ได้ครับผม
นะครับผมคิดแห้ง
นะฮะก็เดินห่างๆก่อนเสียงชิดดังมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ผมบ่อยากเสียเปรียบ
ฝากสินค้าลุงพลเดอร์ทีพีสกินนะครีมบำรุงผิวหน้าครีมแบบน้ำต่างๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ฝากทุกคนเบิ่งคลิปให้ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ